มาครับทุกคน ใส่รองเท้าแตะเพื่อกันหนามตอนอยู่บนบก
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเหนื่อยเหมือนกัน เดินลุยน้ำ ผัวผัวผัว แต่แพนด้า ก็จบไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมสำหรับภารกิจ ลาดตระเวน ควบคุมพื้นที่ป่าภูเขานะครับ กับการปฏิบัติภารกิจของเรานะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ การใช้ชีวิตนะการปฏิบัติงาน วันนี้ก็จบอีกหนึ่งภารกิจนะครับแล้วก็ได้เวลา ออกจากป่าแห่งนี้เพื่อจะเดินเข้าสู่นะกองร้อยของเรานะครับผม ตอนมาก็ข้ามน้ำมาตอนกลับเราก็ต้องข้ามน้ำกลับนะครับผม นะก่อนที่เราจะเดินกลับ เราก็ได้ไปสำรวจนะข้างหน้าแล้วนะครับผม ว่ามีสิ่งผิดปกติไหมนะ พลิกแพลงกลยุทธ์นะครับนะในการเดิน นะ ต้องเปิดทางใหม่นะครับผมต้องเปิดทางใหม่ นะเปิดทางใหม่เดินข้าม เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไป พบกันนะในกองร้อยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปต่อกันที่กองร้อยเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ในเวลาเดินลาดตระเวนกลับกองร้อยแล้วครับ ภารกิจสำเร็จ กำลังพลทุกนายปลอดภัย ไปได้เวลาลาดตระเวนกลับ กองร้อยแล้วนะครับทุกคน ผมก็ใช้ยุทธวิธีนะครับ ร้อยเส้นทาง เปิดทางเดินใหม่ เพื่อไม่ให้กลุ่มผกลจับทางเราได้นะครับ โอเค โอ้โหมาแล้ว นี่ผมก็มาเปิดทางใหม่ไว้นะครับช่วงเที่ยงที่ผ่านมา โอเค เอางี้ดีกว่า วางกล้องดีกว่าทุกคน ลำบากสักหน่อย โอเคทางนี้ มาครับทุกคน เดินไปนู่นครับทุกคน เดี๋ยวจับรองเท้าก่อน ไป ปลาเยอะเหมือนกันนะครับวิ่ง ใส่รองเท้าแตะเพื่อกันหนามตอนอยู่บนบก พอลงน้ำก็ต้องถอดนะครับ โอเค ลึกเหมือนกันตรงนี้ ทุกคนก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ มีปลาน้ำใสเห็นตัวปลาเลย โอเค ถึงฝั่งแล้ว โอเค ถึงฝั่งแล้วทุกคน ใส่รองเท้าก่อน โอเค มาแล้ว ไอ้เจียวกับพานบ้าน
ครับ มาแล้วมาแล้ว
โอเคเหนื่อยเหมือนกัน
ใช้หนทาง
เดินลุยน้ำ
ใช้หนทางทางธรรมชาตินะครับ
ดูรองเท้านะครับ
ลัดเลาะตามป่าตามเขา
นี่ โอเค
ตามห้วยตามคลองประมาณนี้
ตาม
ไป go
ไป พวกเรา
เพื่อความปลอดภัยครับ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ต้องใส่เป็นเปลี่ยนเป็นรองเท้าคอมแบทนะครับตอนนี้ เดี๋ยว ออกพื้นที่ไปก่อน นู่นครับผม ยามคอยเหตุเรา มาสเกาหน้าก่อน น้องแบงค์สเกาหน้ามาแล้วนะครับผมชปเราไม่ใช่ธรรมดา นี่คือชุดสเกาหน้า นี่น้องแบงค์ เหตุการณ์ปกติป่ะแบงค์
แล้วแต่
แบงค์
ปกติครับ
ปกติโอเค ไปบัตรนี่
นี่เห็นสีบาบ่
โอเค
ไหนเขาสั่งกันถึงแล้วเนี่ย บุ้ย
ข้าวไหม
ลงใต้ ใช่กันนั้น โดนลืมไปลงใต้
เปลี่ยนเป็นรองเท้าคอมแบทนะครับทุกคน
มาทะเลไม่เห็นเลย
ดึงสายตึง
คุณเพิ่นไปทางคุณเลย เดี๋ยวมาทางนี้ กับจ้า
ย่านแจ็คพอตวะทั้ง
แม่นครับจ้า
มองหัวมุมเลย
แม่นครับจ้า เขาบ่เคยเชื่อเด้
เชื่อมั่นตัวเอง
แม่นครับ
เฮาเชื่อมั่นในแผนเฮาดีกว่า บ่มีกับบ่มีหยังกับบ่เป็นหยัง
แต่มีขึ้นมา
ก็มีขึ้นมากับ
แจ็คพอตแล้ว
แจ็คพอตแตกกันแล้วอีพอเอ้ย บ่มีก็แล้วไป
ซ้ำๆเดิมๆ
แต่ว่าอย่าเอาชีวิต ไปเสี่ยงกับโชคชะตา
แม่นครับ
อันใดเฮาลบได้เฮาก็ลบ
ซ้ำๆเดิมๆเนาะ
แม่น อันใดที่เฮ็ดให้ชีวิตเฮาอยู่รอดปลอดภัยเฮาก็เฮ็ดไป แต่ว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ ตามหลักยุทธวิธีก็ว่าไปถึงตัว อย่า บ่แม่นเอาตัวรอดแบบตาขาวบ่เอาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอาตัวรอดแบบ เอาตัวรอดแบบยุทธวิธีกลยุทธ์ เนี่ยออกว่าเครื่อง ชีวิตบ่แม่นหัวดอเด้ จะมีขึ้นมีลง ลงแล้วลงเลยเด้
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเด้
ครับอาจารย์
แหลกจานนึกว่าเสียงคนบอก แต่เขาประกาศอยู่ไม่ ไป อ๋อนั่นแหละ
ครับ
เบิดได้นะ เราประกันเลย
มาจังสันแหละครับอาจารย์
เกี่ยวเห็นหมากใส่เลยได้ของบริเกี่ยว
ไปเป็นได้บัดนี้ อ้าวพักเหนื่อยแล้ว เดินทางต่อบัดนี้
เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับเมื่อกี้เรา ข้ามน้ำกัน เลยใส่รองเท้าแตะนะครับทีนี้ก็มาใส่คอมแบทเดินต่อครับผมยังอีกไกลหนทางยังอีกยาวไกลนะครับก็วันสุดท้าย ของการ อยู่ป่าอยู่เขานะครับเดี๋ยวก็กลับไป ชาร์จแบตนะครับอาบน้ำซักเสื้อผ้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปดูแลน้องๆอีกทีหนึ่งครับผม
นู่นมาแล้วตัวหนึ่งข้างหลัง
แม่รจนาตามหาจนเจอนะครับไม่ได้พามาด้วย <laughs> ตามหาอยู่2 วันกว่าจะเจอนะครับเรามาแอบอยู่ในป่า ไป ลุยกันต่อ
ไอ้นำไปก่อนเลย เดี๋ยวแจ๋วตามไป ไปครับ ใส่รองเท้าเสร็จก็ แบกเป้ ไปต่อครับ ป่านนี้เด็กๆคงจะคิดถึงแย่แล้วครับ ไปกันเลยครับ
น้องแบงค์ว่าอย่าถ่ายไปนะผมพูดไม่เป็นทั้งนั้นขอตบตูดทีนึง ผัวผัวผัว ไป โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึง ที่กองร้อยของเราเดี๋ยวลืมอะไรไหมดูก่อน วิทยุอยู่นี่ ปืน อาวุธประจำกายหลวง ผ้าพันคอโอ้เบี้ยวมานี่เอ้า ได้แล้วโอเค ไปทุกคนเจอกันที่กองร้อยนะครับ มา ไอ้เข้มไม่เจอกันนาน ไอ้แพนด้า สีนวล ไอ้ยาว โอเคโอเคแค่นี้แหละ หนัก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  เอาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว ไอ้แพนด้าทะเลาะกันอีกแล้ว อีการมึง โอเคไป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 ทะเลาะกัน ไอ้ยาว โอเคได้แล้วได้แล้วหนักหนักหนัก ได้แล้วหนักหนักหนักได้แล้วหนัก โอ้มาต้อนรับ มา โอเค มาจับหัวก่อนมาอ่ะจับหัวหนึ่งอ่ะจับหัวสองอ่ะจับหัวสามแพนด้าอ่ะจับหัวสี่อ่ะเข้มมาจับหัวห้าอ่ะเข้มอ่ะยาวมาตัวใหญ่มา ไอ้นี่ซนดื้อไปละไปละไปละ